Hi, I'm eating. <laughs> Hi, my name is Kevin. Today I'm um eating.
ข้าวคลุกกะปิ
Yep,
กินไปแล้ว
กินละ
กินไปแล้วหน่อยนึง <laughs> เทคเอาใหม่บอกถ่ายใหม่อ่ะ กินไปแล้วนิดนึง ข้าวคลุกกะปิ
โมโห
วันนี้เควินกินข้าวคลุกกะปินี่ เพื่อนๆดู close up ใกล้ๆ
ต้องถ่าย picture อีกปะ
มีแตงกวา หมูหวาน ไข่
อืม
กุนเชียง ถั่วฝักยาว หอมหัวใหญ่ แล้วก็กุ้งทอด แล้วเนี่ยอะไรมะม่วง
เนี่ย
แล้วก็รวมกันก็เป็นข้าวคลุกกะปิ แล้วก็ถั่วงอกเพาะเอง
กินได้
อ่ะกิน
กินได้ปะ
ลูกผักในจานเยอะแล้วลูก พอแล้ว อืม
อันนี้ plant on soil นะ
ได้
มันก็ทำกับน้ำเราจะทำกับน้ำใช่
อืม
นั่นนั่นอะไรอ่ะ
อืม
นั่นแหละ
อันนั้นปลูกเพาะไอ้นี่ไว้ เพาะกะเพราไว้
พอมีอะไร
เบโซ
อืม Basil
อืม
a lot แล้วอันนั้นอันหนึงมัน like one hundred นะ
อืม กินไปครึ่งหนึ่งแล้ว เอาใหม่ <laughs> ถ่ายใหม่
โอ้ถ่ายมาอีก
<laughs> พอแล้วไม่ถ่ายใหม่แล้ว
ก็ restart ต้องถ่ายอีก
อืม
พรุ่งนี้พ่อจะไปทำงานปะ
อืม
พรุ่งนี้พ่อจะไปทำงานปะ
แม่ไม่รู้เดี๋ยวแม่จะถามพ่อเจี๊ยบ แม่จะ
หนูหาย sick in like four days so
แม่จะถ่ายรูป แม่ถ่ายรูปแป๊บ
ไม่ถ่ายรูปแล้ว
เนี่ย
อืมที่ other one ไม่ถ่ายรูปเหรอ
เอาไม่เป็นไร
อ๋อหรือยังอ่ะ
แล้วก็แม่หนูก็ stop สักหน่อยหนึ่งสิ เออ อย่างนั้นแหละค้างๆไว้อย่างนั้นแหละเออ ยิ้มด้วยหนึ่งสอง อืมอ่ะพอละ
ยูทูบเบอร์ต้องถ่าย a lot pictures ป่ะเนี่ย
ไม่แม่ถ่ายรูปเอาขึ้นหน้าปกไง แม่ต้องมีรูปขึ้นหน้าปกด้วย
เพื่อน um my favorite YouTuber เอ็ม จี Master โอ วี เขาทำเหมือนกัน
หนูก็กินไข่ด้วยกินหมูหวานด้วยสิ กินกับ
เขา make the in um ที่วิดีโอมัน crazy หนูชอบ
อืม
Breathe ไม่ได้
ก็น้ำเกลือมีอะพ่นน้ำเกลือ
แล้วคือมันโซ่ ไม่ใช่นี่ เนาะ อืมอืมอืม
อืม เนี่ยหนูก็หายแล้วเนี่ย แม่เนี่ยยังไม่หาย
ยังไม่หายโรคแต่หายคอ
อืม
นอนได้แล้ว มันเยอะเลยเจ็บคอ ten a m หนู wake up
อืม
until morning. Like four hours of sleep. Four or three. I don't know. I think three.
ไข่เป็นเส้น
ไข่มันเอ๊ะลองมากเลย
ไข่เป็นเส้นยาวเหมือนก๋วยเตี๋ยว
Egg noodle จ้ะ เอา
ทำไม
ว่ามาบอกมาจะให้หนูกินนี่
กินอะไร
Spicy noodle
เออพรุ่งนี้แล้วกัน
พรุ่งนี้อ้อกินอันนี้อีก
วันนี้มี เขาอยากกินเนี่ย Korean noodle spicy Korean noodle
ลืม
พรุ่งนี้
มอยลืม
พรุ่งนี้
มันหายนะ nose อะ
ทำไมอ่ะ
อืม breathe ไม่ได้
เดี๋ยวมันก็หายหายเมื่อหายหวัดก็หายเมื่อไรเนี่ย
ครับ
แม่ก็เป็นหวัดพ่อเจี๊ยบก็เป็นหวัดหนูก็เป็นหวัด
มาบอกหนูไม่มี
อืม
นะ
อืม
มันแค่ nose โคของมันอ้อยอะ
แม่มีแม่มีน้ำมูกกับมึนหัวนิดหน่อย
สกอร์
อืม อืม
มาไปสกูเปล่า
แม่ไม่สบายจะไปได้ไงป่วย
อืม ทำไมต้องไปสกู เอาเซนนอนอะพูดแก๊ปไปได้อะ
ไม่ได้หรอกลูกหนูยังเด็กอยู่หนูต้องขยันเรียนเยอะ
ทำไม other people เขา sick เขาไปนอนไป
ๆไม่ได้หรอกเราหยุดเรียนหรือเราไม่เรียนไม่ทันเพื่อน
So everyone been absent once except for หนู Perfect attendance. Last year. Perfect. Even if I go sick by force by school. Even in Miss Bisbee, I barely have anything. แค่อ่านหนังสือ and some math.
พรุ่งนี้หนูเลิกบ่ายโมงใช่ปะ
Mm-hmm. <laughs> Yeah. One o'clock.
อืม
ไม่อยากเอา ดี เอส และ ทรี ดี เอส ของหนูอะตอนไหนเอาได้อะตอนที่ grade ของหนู better เหรอ
อืมหนูติด math อยู่ไม่ใช่เหรอ
Yeah.
อืม
เมื่อวานนั้นมัน for พี เอส โฟร์
ก็เอาอะไรก็ได้ทุกอย่างก็เป็น
งง
math เป็น C อะ
หืม
math อะมันจะ change เป็น C ไหม
ว่าแค่เอา ดู C ไม่เอา A เหรอ
เอา A ได้ดิ
แต่แต่แต่หนูทำ
ตอนนี้ math มัน F อยู่อะ
แต่หนูทำ D หนูทำหนูทำ A all the way ไม่ได้นะ
ก็รู้แล้วก็ให้มันได้ที่ <laughs> ให้มันชื่นใจนะ
Okay, that's gonna take two years.
Two year
Once, I mean two trimesters.
อันนี้มันติดปากอ่ะอันนี้ติดปาก
Two trimesters.
อืม
One for um like C, the other for A. You try, you're gonna try to get all B's on a roll.
ต้องทำพันเดี๋ยวจะปิดเทอมใกล้ปิดเทอมแล้วนะ เดี๋ยวเกรดจะออกแล้ว ต้องดู ดีๆ
I know.
อย่าให้มัน มี
Testing next spring break.
อย่าให้มันมี missing ถ้าหนูไม่มี missing อะไรหนูได้แน่ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์
What I'm missing before นะ What I'm missing for school ของไม่ว่าเหมือนกันนะมันคือมอยขี้เกียจทำ homework อะไร like หนูอะจ้ะ
แม่สอบที่ที่เส้นผ่านแล้วนะ
อือฮึ
แม่กู๊ดแล้วนะ
แต่มอยมอยไปอ่า college เปล่า
แม่จะไป college ทำไมล่ะลูก
มอย ever ไป college เปล่า
เนี่ยตอนแม่สาวๆแม่ก็ไป college
What?
ตอนแม่ชุดยังยังอยู่อะ
Um, grade thirteen.
เนี่ยแม่ get A B นะ
I got an A on art. I got an A on language arts. I got an A on social studies. I got a C on science. Isn't that good?
Science หนูตอนนี้มัน B แล้ว
แต่มอยบอกมัน C.
มันตกมาเป็น C เพราะหนู missing one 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 ในนี่ไง
Yeah, and then
ถ้าหนูเอาไปส่งแล้วมันคงจะขึ้นให้
เอามัน B เรียงอ่ะ
เดี๋ยววันนี้แม่จะเข้าไปดู
โอ้นั่นน่ะ
อันนั้นมันเกรดเดือนเทอมที่แล้วอ่ะกินข้าวลูก
Math ของหนูอะ
Math หนูมัน F อยู่นะตอนเนี้ย
มันไม่ change หรอ forty-one percent อะ
มัน change หรือยังอะ
I don't know.
มันตอนนี้มัน forty-seven นะ
<sighs> That's gonna take a long time.
เออ forty
So, one homework, five points. Five times one equals thirty-five. Seven.
อืม
Seven homeworks. Seven homeworks. I did ten.
อ่าเพราะ
So that means five times ten เป็นอะไร
อืม
Five times ten. Fifty.
อืม
Huh.
กินนะลูกเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนงง เพื่อนแม่ใน YouTube งงว่าสองแม่ลูกนี่คุยอะไรกัน เขาบอกไม่รู้เรื่อง
Mm, that's good. Blah, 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 blah. <laughs>
เขาบอกสองพ่อแม่ลูกคุยอะไรกันเนี่ยเขาฟังไม่รู้เรื่องจะว่าแม่
Mm.
คุยเรื่องอาหารดีกว่าเป็นไงรสชาติอร่อยไหม
Food, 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 and food, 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 food.
เออ อร่อยไหมล่ะ
Yeah. <laughs> ไม่เหนื่อยเหรอ มาโคตรแต่ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยเหรอ
อืมไม่เหนื่อยอ่ะถือได้
ถ่ายต้องทำอะไรอีกอะ
อืม
ถ่ายนี่ต้องทำอะไร
ถ่ายนี่เสร็จแล้วแม่ก็จะ แม่จะไปอาบน้ำ
อืม เฮ้ยไม่เอานอนไวเลย
แม่ไม่สบายแม่ก็นอนไว
หนูไม่สบายต้อง still นอน like nine o'clock.
กินไปถึงไหนแล้วเนี่ย ยุบไปหน่อย
แหม แล้วห้าโมงหรือยัง
ยังสี่โมงครึ่งเนี่ย
โอเค How many?
พอยังอ่ะ
How many?
อืม
How many?
เอ่อพอแล้ว
อืม พอหรือยังอ่ะ
อืมติดเต็มปากเลย
ไม่ fifteen อ่ะมันไม่มี
กิน
fifteen minute video
อืม
จะคุยอะไรอ่ะ
ไปยังแม่จะไปอาบน้ำแล้วดีกว่าเดี๋ยวหนูกินให้หมดหนูกินไม่หมดแล้วหนูก็เอาเอา wrap wrap เอากระดาษเอาเอาพลาสติก wrap ไปนะแล้วใส่ตู้เย็น เก็บไว้กินพรุ่งนี้
กินหมด นี่เนี่ยคุณดู cells อ่ะ
อืม
school อ่ะ
อืม
เนี่ย onion
อืม
กินได้
อืมไปละอ่ะ
ไป
บายบาย เจอกับเคเว่นคลิปหน้า กินไปหน่อย กินไปเหลือเท่าไหร่ละ เกือบจะหมดแล้วลูก กินหมดไหม
Um, yeah.
Maybe หมด หมดอยู่แล้วเนี่ย เดี๋ยวเขากิน
อืมคือหมดเหมือนกัน
เดี๋ยวเขานั่งนานเขาก็กินหมดไปแล้วแพทจะไปอาบน้ำก่อนไง เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายจ้าเพื่อนๆ